สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเซฟรูปโปรไฟล์ IG แบบง่ายๆนะครับ วิธีนี้ก็สามารถเซฟรูปโปรไฟล์ ตัวเองหรือว่าของคนอื่นก็ได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมี แอปตัวนี้ก่อนนะครับนี่ครับชื่อแอปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ เข้าไปโหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ให้เปิดแอปขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ จะเขียนว่า enter username นะครับ ก็ ให้ใส่ IG ID IG ที่ ต้องการจะโหลดไปนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น IG ของผมนะครับ duck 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 daydream ของผมนะครับ อันนี้คือ IG ของผมนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหลายขนาดให้เลือกนะครับ หลายขนาดให้เลือกเลย มีขนาดเล็กนะครับ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่สุดนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกโหลดเป็นขนาดใหญ่สุดนะครับ ก็คือว่า ภาพที่โหลดมามันจะชัดที่สุดนะครับ ก็เลือกไปนะครับ ปึ๊บ เมื่อ มันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ ให้เรากดอันล่างนะครับ อันบนคือ Subscribe ก็คืออันบนจะเสียตังค์นะครับ อันล่างมันจะฟรีนะครับ กดไปปุ๊บมันจะให้ดูโฆษณานะครับ แล้วเราก็จะได้โหลดภาพนี้แบบฟรีๆนะครับ ก็กดไปนะครับปุ๊บ นับเสร็จนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีกากบาทขึ้นมานะครับ มันแล้วแต่นะครับว่ามันจะอยู่ซ้ายหรือขวานะครับ อันนี้มันจะอยู่ทางด้าน ขวานะครับ ขวาบนนะครับก็กดปิดไปครับปุ๊บ เมื่อกดปิดเสร็จแล้วนะครับ ในการเซฟนะครับ นี่ครับ เราก็มาอยู่ที่ วงกลมของ 1080p แล้วนะครับ ก็คือภาพที่ชัดที่สุดนะครับ ในการเซฟก็ให้กดรูปแผ่นดิสนะครับนะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ กดไปปุ๊บ มันก็จะปุ๊บ ปิดเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาด้านล่างแว็บเมื่อกี้นี้นะครับ อาจจะมองไม่ทันนะครับ ก็คือว่ามัน โหลดเข้าไปในเครื่องเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แกลเลอรี่กันนะครับ นี่ครับ เมื่อเปิดแกลเลอรี่ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับรูปภาพที่เราโหลด มาแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ